ครับกามา ลุ้นกันครับ เห็ด มาตอนตีสี่ครับพี่น้องครับก็สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกคนครับ มื้อนี้
ตัดรอบแล้วมัน
มื้อนี้จะมาเอาเห็ดไปแกงจังหน่อยครับ มาเก็บเห็ดไปแกง ครับก็เดี๋ยวเก็บทางนี้ก่อนครับพี่น้องครับ เก็บทางนี้ก่อน ครับก็ดอกประมาณนี้ครับพี่น้องครับ ดอกใหญ่ เลือกเอา ดอกบานก็มีครับ เห็ด
แต่คนก็มากันสี่เนาะมาเพื่อแต่ของสี่ดอกตุ่มได้เพิ่นว่า ลูกค้าก็จะขายอยู่นะดอกตุ่มมันเก็บบ่ทัน
เก็บบ่ทันครับพี่น้องครับต้องเบิ่ง
ตื่นตื่นประมาณนั้นนะตื่นตี
อ่าอยู่เรื่อยๆครับ ถ้าเฮ็ดหลายปานนี้นี่ต้องมาจอบซ่อมเบิ่ง
เบิ่งมือมือเจ้าจอเบิ่งพวกนั้นเนาะ
ต้องซ่อมเบิ่งเรื่อยๆครับ
บ้านเขานอนอย่างเดียวเนาะบ้านนี่นะ ตื่นขึ้นมาไม่กินข้าวแรงแล้วว่าเปิดเดี๋ยว
อ่ะ
บุกจากขนาด
เบิดแล้วบ่เนี่ย
เบิ่งแล้ว
อันนี้ก็มือแรกก็ได้เก็บอีกได้นี่มันบ่เนี่ย
เก็บนี่จะล้อมนึงนี่มาปิดเลยบอกว่าแต่นี่ออกมาหลายหลาย
นี่ครับ
เดี๋ยวไม่
ว่าจะว่าจะบ่เปิดแล้วนี่ครับ
เออว่าบ่บ่เปิดได้ไหมตัก
บ่เปิดนี่เสียใจแย่เลยครับเนี่ย ไม่เปิดนี่เสียใจเลย ครับพี่น้องครับโอ้
มันแห้งเขาแล้วมันกินคืนมัน
ครับเฮ็ดได้ก็ถือว่าดีครับ
เออเฮ็ดแล้ว นี่เฮ็ดแบบเทลาดได้มั้ยนี่ เทลาตัวเทลาดเกิดโดนขนาด
อยู่หม่องก้อนคือขึ้นดีแต่ลุง
ฮะ
ของผมคือบ่เห็นขึ้น
จังหวะมันบ่เจ้าหันเบิดรอบแรกมันเขาเก็บรอบแรกประมาณกี่
ฮะบ่ทันได้เก็บรอบแรกเลย
เบิดรอบสองมันเกิดน้ำก่อนอากาศก็ไป
อ๋อ ก็ต้องใจเย็นๆเนาะ
แต่เทลาก็ดีอย่างหนึ่งเด้
แต่ว่าเชื้อของผมผมสังเกตเบิ่งเชื้อของผมมันเป็นเปียกๆไหม
เอามาที่มันเป็นมันนี่เห็นบ่เกิดอากาศบ่
มันก็มีอยู่ครับแต่ว่ามันเป็นอ่าเปียกๆจังหน่อยไหม
เธอมา ทางเจียมันเกิดนี่หันเลยดิ มันพร้อมแล้วมันเกิดนี่เดี๋ยวเสียไม่ถึงนี่มันเกิด หัวน้ำเปียกเกินไปสิก็บ่เกิดง่ายขึ้นมา มันเกิด
ครับก็จอบซ่อมเอาจังซี่แล้วครับพี่น้องเอ้ย โอ้
หลายเป็นแปลงเนี่ยคือครับ
เกิดน้ำเกินเกิดน้ำก้นขึ้นหลายแท้พุ่นน่ะ
มารอบสองหลายก็รอบแรกมาหันเมืองรักษาได้มันจะได้หลายครับก็อยู่เกิดอยู่
พุ่นน่ะเต็มเลยรอบ รอบแรกน่ะบ่ได้ครับพี่น้องแต่ว่ารอบสองนี่โอ้หลายครับพุ่นน่ะ โอ้ย คักอยู่ เต็มเลย ใครอยู่ถ้าเห็นเสื้อแบบนี้ก็มีกำลังใจเฮ็ดต่อไปอยู่
เออ บ่ดีใจเพราะเฮ็ดเอาอยู่ดิ
ครับเห็นเสื้อออกบ้างสิใครอยู่
เปิดออกขึ้นเจ้าทางบ่มีก็ตัวบ่
ของผมนี่แล้ว
บ่เปิดไม่ทางกัน
<laughs>
ไอ้เจ้าถามว่าจะเปิดบ่บ่คือข้ามเปิดเนาะ
มื้อนี้นอน นอนแล้วก็ตื่นไปเบิ่งอย่างน้อยเด้อ
ไปอยู่
<laughs> ครับก็ ก็อยู่ประมาณแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ อ่าการเก็บเห็ดนี่การเฮ็ดเห็ดถ้าเฮ็ดแบบเพื่อนนี่ ตอนสองสองทุ่มนะครับทุ่มหนึ่งสองทุ่มสามทุ่มนี่ก็บ่ได้นอนครับ ก็นอนเร็วบ่ได้ครับผมสำหรับ การเฮ็ด อ่าเห็ดฟางเนาะครับเนาะ แล้วก็นอนนอนแล้วก็ต้องตื่นเร็วอีกครับตีสี่นี่ครับมาแล้วครับเนี่ย
เราลืมมาเลย
ตีสี่ก็มาแบบนี้แหละครับพี่น้องครับ
เก็บสามเก็บสามรอบมันก็เก็บสามรอบมือหนึ่ง
ก็ กลัวกลัวจะได้เงินเพิ่นเอ้ารอบใดอีกรอบกลางเว้นบ่
นี่น้ำเว้นนี่ได้รอบแรงนี่เก็บได้รอบมันเก็บไม่เศร้ารอบบัดนี้บ่
อ๋อ
ช่วงบ่ายเก็บอยู่บัดนี้ยังไม่แรงเก็บอีกสามรอบเนี่ย
อืมก็มือหนึ่งเก็บเก็บอยู่สามรอบครับพี่น้อง
สามรอบนี่
ก็คือถ้าเห็นว่าเห็ดออกนี่ต้องเก็บเอากลางเว้นก็ต้องเก็บเนาะ
เก็บเหนียวเก็บกับบ้านที่นี่
บ่เก็บกับบานทิมครับพี่น้องเลย
บ้านก็ได้อยู่แล้วก็ซื้อแล้วได้ค่า
ก็อยู่แบบนี้แหละครับเดี๋ยว
เออไปพรุ่งนี้มาดูแล้ววันนี้นี่โดน
มื้อนี้ก็ เดี๋ยวไปบอกป้าเอาจากเครื่องโลครับ มื้อนี้อุดหนุนเครื่องโลเอาไปต้มยำครับพี่น้อง
รีบไปเลย
ก็ว่าจะไปครับเพื่อนบอกว่าโอ้มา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 เบิ่งนี่เพื่อนว่า
มา มาจะมาเก็บที่
ปาด
จับไม่เลย
ดอกบางใหญ่ครับพี่น้อง
ไม่ได้แปลงนี่
ครับนี่ครับโอ้ดอกบางใหญ่เลยอ่ะลุงจัดเก็บเลย คักอยู่ถ้าได้ดอกแบบนี้ครับ เกษตรกรก็มีกำลังใจครับ ในการเฮ็ด น้ำหนักดีเนาะถ้าแบบนี้
โอ้อัน จากหนักมือเดี๋ยวรู้สึกเลย
เกือบ เกือบขีดครับพี่น้องครับ วันนี้แต่งแล้วครับพร้อมขาย มีแผนกเป็นแผนกการตลาด <laughs> แผนกการตลาดแผนกเก็บครับซอยกันครับเพิ่นสองคนครับผม
ตลาดบางขยะว่ามันคนต้องการเฮ็ดเพียงหลายอยู่มันมันไม่เฮ็ดอะไร
แม่นอยู่ตลาดขายง่ายครับเห็นแต่ว่ามีครับผม บ่พอขายครับ
โฆษณาบ่ได้ว่าโฆษณาเขาโทรมามันต่อต่อมันบ่อยู่ข้างหน้า
ครับเลยครับ สามสิบบาทครับผมต้มยำครับผมวันนี้ ต้มยำใส่เดี๋ยวเบิ่งก่อนใส่หยังใส่ไก่บ่ครับ สวัสดีครับเป็นไงครับมาปรุงแต่เช้าแท้ <laughs> มาซื้อเห็ดถึงที่เลยนะครับเนี่ย <laughs> ครับขอบคุณครับ
ลองบานให้สมมันแซ่บสมเห็ดสมเห็ด
ฮะ แม่นบ่โอ้คักคัก
อืมลวกแล้ว
สมแซ่บได้สมมันแล้วเฮ็ดสม
มันมาเข้ากับป่าที่ปู
อยู่บ้านเฮาผู้เฒ่า ผู้เฒ่าผู้แก่ตื่นเร็วครับ
ลวกแล้ว
ผู้ใดมีงานมีการนี่ตีสี่ตื่นแล้วอยู่บ้านเฮา ครับนี่ครับพี่น้องครับ มากินแกงเห็ดนำกันครับ แกงเห็ดแซ่บๆครับพี่น้องครับ รสชาติก็ เปรี้ยวๆครับผม อืม แซ่บครับรสชาติดี อืม อ่าบ่มีหมูกินหรอกครับพี่น้อง กินกับพี่กินกับพี่ๆน้องๆนี่แหละ <laughs> อืมนี่ครับ แซ่บๆครับพี่น้องครับ กินนำกันครับข้าวเช้าครับพี่น้องครับแซ่บๆ กะต้มหม้อนึงก็กินได้ ฮอดแลงหมดแล้วครับพี่น้องครับ อืม จะต้ม ต้มใส่น่องไก่ครับ เครื่องกับครบเบิด ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงส่ำนี้ครับพี่น้องครับ เมื่อนี้ก็ ข้าวเช้าก็เรียบร้อยไปแล้วนะครับก็ได้ ต้มยำเห็ดก็ฝีมือก็ ถือว่าโอเคครับใส่ได้เนาะครับเนาะกับพ่อกินครับพี่น้องครับแซ่บอยู่ ก็ไว้พ้อกันคลิปหน้าครับก็ขอให้พี่ๆน้องๆมีสุขภาพที่แข็งแรงครับผม ก็บ่เจ็บบ่จนครับสวัสดีครับ ก็ขออนุญาตกินต่อครับพี่น้องครับ กินต่อนะครับอากาศก็ร้อนครับพี่น้องครับ เปิดแอร์หลายก็บ่ได้ครับ เปิดแอร์หลายก็สู้ค่าไฟค่าไฟบ่ไหวเนาะครับเนาะ ก็ต้องมาอยู่แบบข้างนอกแบบนี้แหละครับ